เขาถาดใหม่ให้
ร้านใหม่เหรอ
จะลองกินไหม
ไม่หมดกูช่วยมึงไม่ได้ด้วย
สองคนจานไง
สองคนจาน
ช่วยมึงได้หน่อยเดียว
ช่วยด้วยอะไร
สวัสดีค่ะ
เออมันกินต่อให้สองคนหนึ่ง
เหลือ40 บาทพอหรือเปล่า
ไม่พอหรอก
มีพิซซ่าพิซซ่ากินแน่
กินปะล่ะ
มันมีโปรอยู่อะไร
ไม่หนูมีบัตรมันหมดอายุวันนี้วันสุดท้าย
ไปเลย
มันแถมหนึ่งไม่เป็นไร
แล้วต้องใช้ตังค์ปะล่ะ
มันต้องซื้อถาดแรกก่อนไง
แล้วใครจะกินหมดวะ
สวัสดีค่ะ
หนูกิน2 วันกินคืนนี้กับพรุ่งนี้ได้
ไปเอาเลยเท่าไหร่
ไม่รู้ถาดแรก100 กว่าบาท
สวัสดีพี่จี
บูเอาตังค์ให้มันไป100
149 เดี๋ยว
จะไปซื้อเลยเหรอมันอยู่ข้างล่าง
ยังออกมาก่อน
อ่ะแล้วชี้บนนี้
พิซซ่า
ชี้ว่าเขาโต๊ะนู้นกิน
ทักทายทุกคนนะคะ
แถมเนเจอร์ให้มาดูหนังบ่อยจนมัน ให้เปลี่ยนไปกินพิซซ่ามั้ง
ทักทายทุกคนทำอะไรกันอยู่
ฮะ ไม่ได้ บอกให้นั่งกินที่ร้านเลย
แล้วแกมมี่โอนแล้ว
สวัสดีค่ะ ทักทายทักทาย เออน้าโอไม่ได้เอาชุดสีขาวชุดขาวมาให้
วิ่งไปเอา
บอกเขาด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ อีมิงเศร้าสงสัยโดนผู้ชายทิ้งอีกแล้ว ตอนนี้อยู่โลตัสค่ะ มากินข้าว แล้วก็มาดูหนัง คิดถึงทุกคนนะคะ ไม่มีงานก็อย่าลืมกันนะจ๊ะ ดู YouTube ไปก่อนนะ
ไปไม่ได้
แล้วก็ติดตามเราทางเฟซด้วย
บอกให้นั่งทาน เพราะนั่งทาน ไปร้าน
โอ๊ย ปวดขา
ต้องนั่งทาน
สวัสดีพี่นุ้ยฟรีแลนซ์นะคะ
กลับบ้านไม่ได้
อยู่โลตัส ขอบคุณค่ะ พี่บูน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ คิดถึงก็ดูไลฟ์สดไปก่อนนะคะ เอ้ยคิดถึงก็ดู YouTube ไปก่อน นี่คือทรงผม ของคนที่ไม่ได้สระผม
อ้าวได้
ถากเปียมามันก็เลยหย่องเลย อะไรดูหนังอีกและเรื่องอะไร จอห์นวิก นักฆ่า คิดถึงค่ะพี่เพิ่ง สบายดีบอ เราเจอกันอีกทีก็วันที่9มิถุนาเลยนะคะแฟนคลับที่น่ารัก อย่าลืมนะคะวันที่9มิถุนายนนะคะ ตอนนี้ก็มีคนโอนเงินมาจำนวนหนึ่งแล้วใครที่ยังไม่ได้โอนเงินนะคะภายในสิ้นเดือนนี้นะคะวันนี้เนาะได้ถึงยันมืดเลยนะคะใครที่ยังไม่สะดวก จะโอนตอนมืดหรือใครที่ยังไม่สะดวกวันนี้อะไรรีบแจ้งบูก่อนกับแม่บูก่อนนะคะเพราะตอนนี้
แจ้ง ไปเช็คยอด
เรากำลังเช็คยอดแล้วก็รวมยอดนะคะ ขอบคุณคนที่ จองบัตรแล้วโอนเงินแล้วขอบคุณมากเลยนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้โอนนะคะยังไงรีบโอนมานะเพราะเรากำลังรวมยอด ต้องรีบแล้วมันจะถึงวันแล้วแล้วก่อนวันเกิดก็ไม่ได้ บูจะไปบวชด้วยก็เลยไม่มีเวลาทำอะไร สวัสดีพี่ออยค่ะ ติดงานไม่ได้นะคะวันที่9ติดงานไม่ได้ค่ะคุณมิ้ง เอ้ยมิ้งยังไม่โอนเนี่ย มิ้งโอนเดี๋ยวนี้
มีคนแล้ว
เออเหรอ
ติดงานก็ไม่ต้องมาโอนแล้ว
อ๋อติดงานก็ไม่ต้องมาตังโอนแล้วเออ อยากไปต่อขนตาบ้างในหลุดหมดแล้ว ยองแยงยองแยงก็ สวัสดีค่ะ แน่น
ข้าว
วันที่9มิถุนามากันเยอะๆนะคะ ถือว่ามา Happy Birthday บูกันเยอะๆนะคะ
ไปไหน เดี๋ยวแม่ได้ไปดูหนังแล้วรอหน้าโรงหนังแล้วแม่ลงไปจ่ายตังค่า
ไป
ข้าวก็ไม่หมดอีก
อืมมันจะกินอีกไง
โอ้เสียดาย
สวัสดีค่ะ
ก็เสียดายแหละแต่ไม่ไหว
สวัสดีจ้าป้าหมาย แม่ ผมปลื้มพี่มากเลยครับดูคลิปทุกวันขอบคุณค่ะ บอกแม่ด้วยนะคะว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หนังทะเลาะอะไร
ก็เดี๋ยวก็จะไปซื้อตั๋วหนังแล้วนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ วันที่9มิถุนายนนะคะ มา meeting วันเกิดบูกันเยอะๆมาร่วม Happy Birthday บูกันเยอะๆนะคะและใครที่ยังไม่ได้โอนเงินนะคะ ยังไม่สะดวกยังไงก็ ติดต่อบูกับแม่มานะคะเพราะตอนนี้บูกำลังรวมยอดอยู่นะคะ เราได้จัดปริมาณโต๊ะปริมาณอาหารได้ถูกต้องเพราะว่าก่อนวันเกิดบูไปบวชและช่วงวันเกิดบูก็บวชอยู่ก็เลย เดี๋ยวจะเตรียมงานไม่ทันนะคะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีพี่ติ๊กฟาริ ดาค่ะ ฝากไว้ด้วยงั้นเดี๋ยวบูไปก่อน บ๊ายบาย มาแค่นี้แหละเดี๋ยวบันทึกไว้เดี๋ยวบันทึกไว้นะคะ หน้าสดมากสดมาก สดมากเลย เดี๋ยวไปละไปซื้อตั๋วหนังก่อนจะไปดูหนังแล้ว บ๊ายบายเจอกันพี่ไอซ์บ๊ายบาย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 